วันนี้เราได้มาสอบถามความพึงพอใจผู้ประกอบการร้าน ข้าวแกงน้ำใจคนในชุมชน ที่เข้าร่วมกิจกรรมโครงการอิ่มท้องอุ่นใจใกล้บ้านกับร้านข้าวแกงน้ำใจคนในชุมชนนะคะ วันนี้เรามาที่ชุมชนดอนยะนางหนึ่งนะคะ คือดอนยะนางหนึ่งจะมีผู้เข้าร่วมโครงการอยู่หนึ่งร้านก็คือร้านคุณพี่นารากรธารพันธ์นะคะ เชิญเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่นารากรค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง ว่าพี่นารากรมีความพึงพอใจที่ว่าเข้าร่วมกิจกรรมโครงการอิ่มท้องอุ่นใจใกล้บ้านกับร้านข้าวแกงน้ำใจคนในชุมชนนะคะ คือพี่นารากรมีความรู้สึกยังไงคะที่เข้ามาร่วมโครงการกับเรานะคะ
ก็มีความรู้สึกยินดีนะคะที่ได้ร่วมโครงการนี้กับทางเทศบาล แล้วก็ได้ช่วยเหลือชุมชน ดอนยะนางหนึ่งนะคะ ที่ด้อยโอกาส อย่างน้องเนี่ยเขาก็
มารับให้คุณยายใช่ไหมคะ
มารับให้คุณยายค่ะ
แล้วก็โครงการนี้คือ พี่นารากรคิดว่าช่วยเหลือชุมชนได้ดีไหมคะ
คิดว่าก็ช่วยเหลือได้ในระดับหนึ่งอะนะคะค่ะ
แล้วก็ คือ ปริมาณอาหารที่คุณพี่นารากรให้นี่คือ เยอะไหมคะ
ค่ะพอดีให้น้องเข้ามาเดี๋ยวให้ดูนะคะว่า
ปริมาณนะคะ
ค่ะ ก็
ก็โอเคนะคะ ปริมาณก็คือใช้ได้เลยนะคะ
ค่ะแล้วพออิ่มไหมลูกเวลาไปกินอิ่มไหม
อิ่มไหมลูกเอาไปรับประทานเนาะอิ่มนะคะ คือพี่นารากรคิดว่าโครงการนี้จะ ขยายผลต่อเนื่องไปไหมคะ
คืออันนี้เป็นโครงการของทางเทศบาลแล้วก็ ทางร้านก็เข้าร่วมกับทางเทศบาลด้วย อันนี้เรายินดีที่จะสานต่อโครงการนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
คือพี่นารากรก็คือเป็นคนหนึ่งคือมีใจบุญนะคะ ใจบุญกับเราคือได้มาทำบุญให้กับชุมชนด้วย
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่นารากรมากนะคะวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะ
ค่ะ
หลังจากที่ไป ถามความพึงพอใจจากผู้ประกอบการร้านข้าวแกงของดอนหนึ่งของร้านพี่นารากรนะคะ คือ ต่อมาถามผู้ไปใส่บริการร้านข้าวแกงพี่นารากรนะคะ ภายใต้โครงการคนขอนแก่นบ่ทอดทิ้งกัน คือบ้าน คุณแม่
ค่ะ
ป้าคุ้มจันดีนะคะ คุณแม่คะคุณแม่ที่ว่า
จ้า
ไปเอากับข้าวกับน้ำมากินอยู่ร้านพี่นารากรนะคะ คุณแม่มีความพอใจบ่คะ
มีความพอใจ อยากให้เพิ่นจัดไปโดนโดน
อืม
พอได้บรรเทา หาบัดลางมื้อมันก็บ่มีเด้ล่ะกับข้าวแต่ข้าวมีพอใช้อยู่พอกินอยู่
ค่ะ สามารถบรรเทาความเดือดร้อนของเราไป
เออ จ้าจ้าเออพอ
ขั้นหนึ่งเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าพอ
แล้วก็กับข้าวกับน้ำล่ะค่ะเพิ่นให้หลายบ่ปริมาณ
ให้พอๆกันอยู่กับข้าวอยู่
เออแซ่บบ่รสชาติอาหารเพิ่นน่ะค่ะ
แซ่บอยู่ เว้าพื้นนั่น หาหิวมาก็บอกหลานไปเอา
ค่ะ
ก็มากินนำกันนั่นล่ะกองเดียวนั่นล่ะ
ค่ะมากินกับหลานเนาะแล้วก็อัน
จ้า
อยากอัน คุณแม่ไปเอากับข้าวนี่คือคุณแม่ไปเอาเวลาใดจ้า
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงเนาะ
บ่เที่ยงก็บ่ายมีสองอย่าง
อ๋ออ๋อจ้า แล้วก็อันอยากให้โครงการนี้ดำเนินต่อไปบ่จ้า
ยังให้ดำเนินอยู่จ้า
ให้ดำเนินการต่อไป
เออดำเนินไปเรื่อยๆย้านแต่เพิ่นให้หยุดนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> คันเพิ่นให้เดินหน้ามันก็ดีใจอยู่แล้ว
จ้าจ้าจ้า ก็เนาะ
ขอบคุณเพิ่นหลายๆอยู่ เพิ่นก็ดีให้โอ้ยจะแม่นรู้จักทุกข์จักยากเนาะว่าซั่นทั้งคู่ใจดีเนาะว่าซั่นว่าเพิ่นอยู่
จ้าจ้า ก็ดีใจนำเนาะที่อันผู้เฒ่าผู้แก่มากินข้าวเนาะ
<laughs> เออ จ้ารู้จักทุกข์จักยากรู้จักใจดีแท้น้ออยู่คนละบ้านก็ยังว่าเพิ่นอยู่เด้เด้อ
ค่ะค่ะค่ะ
เงิน
ก็ขอบคุณหลายๆเนาะคุณยายที่ให้ความคิดเห็น
เออเงินเพิ่นก็ให้ใช้เสื้อเพิ่นก็ให้นุ่งข้าวเพิ่นก็ให้กินโอ้ยจะแม่นดีให้
จ้า จ้าจ้า ค่ะค่ะ
แต่เลี้ยงลูกก็ยังบ่ดีปานนี้อยู่
จ้าจ้า
<laughs>
ค่ะขอบพระคุณหลายๆกับคุณยายค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า